สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ครับนายดกก็จะพาทุกคนไปสาธิตและก็สอนรวมทั้งบอกวิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปยังไบเทคบางนานะครับ ว่าจะมีรีวิวแล้วก็วิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยไปยังสถานที่ที่ผมว่ามานั่นก็คือไบเทคบางนาเป็นยังไง แต่ในคลิปนี้ขอบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าไปไบเทคเท่านั้น หากใครมีคำถามว่าจากที่ต่างๆในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยไปยังไบเทคบางนาด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยหรือ หากใครสะดวกที่จะนั่งรถเมล์เพื่อที่จะ save cost save ตังค์ของทุกคนเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านและก็กลับมาตอบให้เท่าที่เราพอตอบได้หรือมีเวลาว่างนะครับโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปสาธิตพร้อมๆกันได้เลยครับผมหากทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันครับ สำหรับในตัวอย่างคลิปนี้นะครับเราก็เริ่มต้นการเดินทางที่ BTS Bearing นะครับเราก็จะเดินทางต่อไปยัง BTS บางนานั่นเอง จากแบริ่งไปบางนาเราก็เดินทางแค่สถานีเดียวเท่านั้นครับ ก่อนที่จะไปไบเทคบางนานะครับก็อยากให้ทุกคนลงที่ BTS บางนาก่อน หากใครที่เดินทางมาจากรถไฟฟ้าสายอื่นก็สามารถทำตามได้ แต่อาจจะมีการเชื่อมต่อรถไฟฟ้าหรือว่าเปลี่ยนสายรถไฟฟ้ากันบ่อยนิดนึง อันนี้ก็ขอโทษขออภัยทุกคนไว้ด้วย แต่ว่าระบบมันก็เป็นอย่างนี้อะเนาะทุกคนก็แค่ให้ทุกคนทำตาม process ของมัน เมื่อทุกคนลงที่ BTS บางนาแล้วก็ให้ทุกคนลงจากชานชาลาครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ตรงชั้น ออกตั๋วแล้วก็คือชั้นที่แบบเข้าออกระบบของ BTS นั่นแหละ ส่วนจะใช้ทางออกไหนไปดูกัน สำหรับทางออกที่จะเดินทางต่อไปยังไบเทคบางนานะครับ ก็ให้ทุกคนใช้ทางออกที่ 1 ก็จะ เป็นชื่อเต็มว่าศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค หรือ จริงมันก็คือชื่อเต็มของไบเทคบางนานั่นแหละก็ไม่ต้องไปสนใจเลยเรียกว่าไบเทคก็พอแล้ว ซึ่งทางออกที่ 1 ก็ต้องเป็นทางที่ อยู่ทางด้านซ้ายมือของคลิปนี้นะครับ ส่วนทางออกที่ 1 หรือทางออกอื่น หากทุกคนไม่รู้ก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลย หรือบอกว่าไปไบเทคยังไง ก็ได้นะ หากใครใช้บัตรกระต่ายนะครับ เราก็แตะบัตรออกได้เลย แต่ถ้าใครเป็น ตั๋วเที่ยวเดียวที่ซื้อมาจากตู้ หรือว่าซื้อมาจากเคาน์เตอร์ก็ต้องสอดบัตรเพื่อที่จะคืนบัตรเข้าไปใน gate นะทุกคน หลังจากนั้นเมื่อออกจาก BTS มาแล้วเนี่ยก็ให้ทุกคนเดินตรงไปเรื่อยๆครับ พอถึงตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นเป็นไอ หลังคา coverway สีแดงตรงสะพานลอยไกลๆตรงนู้นใช่ไหมครับนั่นแหละครับก็จะเป็น สะพานลอยหรือ coverway ที่สามารถพาเราเข้าไปยังไบเทคได้ และนี่ก็คือไบเทคบางนาหรือปัจจุบันเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไบเทคบุรีพร้อมตึกสูงๆข้างหน้าก็คือตึกพิรัชทาวเวอร์ครับผม เมื่อทุกคนลงจาก BTS บางนาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ต้องเดินไปยังไบเทคซึ่งก็อยู่ เนี่ยด้านหลังของเราพอดีครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปที่นั่นกัน และข้างหน้าของเราก็ จะเป็นไบเทคแล้วนะครับเพียงแค่เดินข้าม coverway นี้ไปครับผม และเบื้องหน้าของเราก็เป็นไบเทคบางนานั่นเองครับ และเราเข้าไปกันได้เลย ป้า โอ้โห และตอนนี้เราก็เข้ามาภายใน bitec แล้วนะครับก็จะมี bitec Connect bitec Event แล้วก็ Food Yard แล้วก็ bitec Life อะไรพวกนี้ก็สามารถ เดินทางต่อไปได้เลยว่าทุกคนจะเดินทางต่อไปไหนครับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับที่นายดกพาทุกคนเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามายังไบเทคบางนาก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่รับชมคลิปนายดกในคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะหากทุกคนที่ชอบคลิปของเราในคลิปนี้ก็ฝากไปกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งให้นายดกในคลิปนี้ด้วยล่ะเพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับและหากใครมีข้อติชมหรือข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเส้นทางหรือว่า อยากเดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS หรืออยากเดินทางด้วยรถไฟฟ้ามา ที่ไบเทคบางนาจากที่ต่างๆก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านและก็กลับมาตอบและสุดท้ายนี้อย่าลืมติดตามนายดกผ่านช่องทางต่างๆที่เห็นอยู่ด้านหน้าทุกคนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปให้ทุกคนครับสุดท้ายนี้นายดกก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมครับไปแล้วครับบ๊ายบาย